สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวัฒน์ ศรีตา ชั้นม หนึ่งทับสามเลขที่สิบสองครับ ชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการแบ่งชั้นบรรยากาศ การแบ่งชั้นบรรยากาศแบ่งไปด้วยตามความสูงของชั้นบรรยากาศ ประกอบด้วย ห้า ชั้นดังนี้ โทรโพสเฟียร์ มีความกดอากาศ มีความหนาแน่นของอากาศ และไอน้ำ และมีความปรากฏการณ์ต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง ฝน สอง ลม สาม หิมะ สี่ พายุต่างๆ สอง สตราโตสเฟียร์ เป็นชั้นที่ไม่มีไอน้ำ มีแก๊สโอโซน เครื่องบินจะบินอยู่ในชั้นนี้ มีโซสเฟียร์ เป็นชั้นที่ป้องกันวัตถุนอกโลกเมื่อเข้ามาจะถูกเผาไหม้ ชั้นที่สี่ เทอร์โมสเฟียร์ เป็นชั้นที่มีแรงดึงดูดของโลกน้อย และได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์มาก จนทำให้เกิดไอออน และมีคลื่นวิทยุถี่ต่ำ ทำให้เกิดแสงเหนือแสงใต้ ห้า เอ็กโซสเฟียร์ เป็นชั้นที่ประกอบด้วยแก๊สน้ำหนักเบา จะมีจานดาวเทียมโคจรอยู่ระดับต่ำ จากการนำเสนอวันนี้ผมได้นำเสนอเรื่องการแบ่งชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งผมได้วาดภาพมา ภาพอาจจะดูไม่สวยหรือลายมืออาจจะดูไม่สวย ซึ่งผมขอมานำอัดคลิปวิดีโอเพื่อให้ทุกคนรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมได้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ